ลั่นต้องเอาความคิดลูกมากยากจนออกไป จอทำแคมเปญใหญ่นะครับ Give Birth Great World
โอ้
เติมเต็มโลกทั้งใบด้วยการให้ที่ยิ่งใหญ่ทุกแวะฮะ
ทุกแวะทุกร้องเสียงร้องไง
ทุกอุแวะคือ
ทุกทุกทุกแวร์
แวะเออ
ทุกอุแวะคืออนาคตเพื่อส่งเสริมการมีบุตร
ถ้าคุณห่วงจริงๆนะคะก็ทำนโยบายดีๆสิคะ
หมอชลน่านห่วงไทยครับเหลือ สามสิบสาม ล้านคน หมอชลน่านชี้นะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยประชากรของไทยจะเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัจจุบันครับ ลั่นต้องเอาความคิดลูกมากยากจนออกไป จอทำแคมเปญใหญ่นะครับ Give Birth Great World
โอ้
เติมเต็มโลกทั้งใบด้วยการให้ที่ยิ่งใหญ่ทุกแวะฮะ
ทุกแวะทุกร้องเสียงร้องไง
ทุกอุแวะคือ
ทุกทุกทุกแวร์
แวะเออ
ทุกอุแวะคืออนาคตเพื่อส่งเสริมการมีบุตร
มันเหมือนแบบเอ่ออะไรนะ chance of possibility อ่ะ
ถ้ามีโอกาส give birth กัน เพราะว่า
จะมีโอกาส
ถ้ามีโอกาสได้ give birth ก็ give birth โดยหมอชลน่านนะครับบอกว่าทุกโครงสร้างของประชากรไทยนะครับขณะนี้เข้าสู่วัยผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละ ยี่สิบ ขณะที่อัตราการเกิดใหม่นี่น้อยมากครับโดยอัตราเจริญพันธุ์นะครับรวมหรือจำนวนบุตรโดยเฉลี่ยของผู้หญิงหนึ่งคนที่เหมาะสมนะครับคือ สองจุดหนึ่ง คนแต่ปัจจุบันเนี่ยพบว่าจำนวนบุตรนะครับโดยเฉลี่ยของผู้หญิงไทยเนี่ยลดลงเหลือเพียง หนึ่งจุดศูนย์แปด คนเท่านั้นจึงต้องเอาความคิดที่ว่าลูกมากจะยากจนเนี่ยออกไปโดยเฉพาะคนที่พื้นฐานการศึกษาที่ดีหรือกลุ่มคนที่มีฐานเศรษฐกิจรองรับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนที่รัฐบาลแถลงนโยบายในสภานะครับหมอชลน่านก็พูดว่าคนไทยต้องลบความคิดมีลูกมากจะยากจนออกไปก่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอชลน่านยังบอกด้วยนะครับว่าลูกมากจะยากจนต้องเอาออกจากสมองคนไทยครับคนไทยไม่ยอมมีลูกครับโดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานการศึกษาที่ดีนะครับมีความรู้ความสามารถมีฐานเศรษฐกิจที่รองรับไม่ยอมมีลูกหลายคู่ครับแต่งงานปุ๊บบังคับให้สามีทำหมันเลยไม่อยากมีลูกนั่นคือสิ่งที่กำลังบิดเบี้ยวในสังคมไทย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีความเห็นที่น่าสนใจจากการดานาคน้อยนะคะที่แสดงความเห็นเรื่องนี้ว่าถ้าคุณห่วงจริงๆนะคะก็ทำนโยบายดีๆสิคะอย่างเช่นกอไก่ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลให้คนที่มีลูกจนอายุครบสิบแปดปีขอไข่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มให้สินค้าที่จำเป็นต่อการเลี้ยงลูกเช่นนมยาสำหรับเด็กเสื้อผ้าหนังสือเป็นต้น
เออ
โอ้โหถ้าเกิดว่ามีข้อนี้นะโดยเฉพาะยานะเ
เออ
ใช่อืม
พราะเด็กที่ป่วยทีนึงนี่ก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันคอควายยกเลิกเกณฑ์ทหารซึ่งเป็นการแย่งแรงงานจากระบบการผลิต
ใช่ใช่
เออ
โอ้โห เอาไหมอะรัฐบาลเพื่อไทยทำไหมล่ะแต่ผมว่าก็ไม่ทำหรอก
ถูกต้อง
เพราะต้องการเขามาเนี่ยเพื่อจะมาหมายถึงว่าเข้าสู่การอาชีพเสียภาษีนั่นนู่นนี่เพราะว่าสังคมสูงอายุเราเยอะแล้วนี่ใช่ไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารดิไปแย่งเขาไปทั้งสองปีอ่ะ
ใช่ใช่ พอสักทีได้ไหมเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไปขัดขวางโอกาสชีวิตของคนอื่นเขาอะเสียเวลาชีวิตไปตั้งโอ้โหกี่ปี เต็มๆคือสองปีอ่ะแล้วคนที่เป็นแบบลูกคนเดียวของบ้าน
ใช่
ใช่ไหมฮะหรือว่าแบบช่วยพ่อแม่ทำงานแล้วต้องเสียโอกาสเพราะว่าต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ย
อืม
ใช่ หรือคนที่เพิ่งจะได้งานได้อะไร แล้วก็แบบอย่างนี้บอกเสียโอกาสทันที เพราะว่าโดนจับใบดำใบแดงได้แล้วนะคะ
ใช่ อืม ใช่
ส่วน account ของคุณศาสดาก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ บอกว่าสำหรับชนชั้นกลาง ถ้ามีลูกแล้วลดหย่อนได้
อืม
สองแสนห้าถึงสามแสนต่อคนเนี่ย มีลูกสองคนลดหย่อนได้ห้าแสนถึงหกแสนต่อคนเนี่ย เออ ค่อยน่าคิดหน่อย
จริง
เออ
นะ
มันน่าสนอยู่แล้วแล้วก็จะไปช่วยพูดแล้วบอกต่อเลยว่าเฮ้ยมีลูกกัน
เอ้ย ใช่
มีลูกเถอะ
อืม
ส่วนข้อขอไข่กับคอควายก็คือยกเว้นภาษีเรื่องแบบจำเป็นต่อการเลี้ยงนมหนังสือ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องของเกณฑ์ทหารเนี่ย
ภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ
นะคะ เห็นด้วยกับอาจารย์การดาและฝากอีกเรื่องก็คือดูแลค่ารักษาพยาบาลเด็กสักหน่อย ราคาประกันเด็กแพงจนเวอร์เกินไปแล้วนะคะเพราะว่าต้นทุนการรักษาเนี่ยสูงมาก
จริง จริง
จริงครับ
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 พี่ใหญ่ก็คงจะ confirm อยู่ข้างหลัง
จริงครับ
ใช่ไหมพี่ใหญ่
จะบอกว่าสองเดือนที่แล้วนี่ก็สองแสนกว่านะ
นี่ไง
จริงครับ
ฟังแล้วมันสยองไหมล่ะ
แค่ไอคอกแคกก็หลายพันแล้ว
ประกันสุขภาพลูกเนี่ยพอจะเข้าถึงช่วงนั้นขึ้นมาเนี่ยน่างิดนะฮะ
ใช่ ผมอ่ะในช่วงแบบจ่ายประกันให้ลูกเนี่ยก็คือแบบ โอ้โห
ใช่ นี่ไงเนี่ยทุกคนก็แบบ
ก็กรอบอ่ะ
ใช่
ก็คือแบบเออช่วงนี้ก็คืออยู่นิ่งๆอ่ะ